สวัสดีครับคุณดูเรามาอยู่กันแบบแข่งวาดรูปนะฮะใช่ไหมภูมิ
ใช่ ใช่ค่ะคุณดู
อะไร
นายมาเล่นโซนน้ำแข็งกัน
อุ้ยโคตรเท่เลย
นายดูท่าดิ
อุ้ย
กระโดดข้าม snowman
วัดความเร็ว
โจทย์คืออะไร
โจทย์คืออะไรอะ แมงกะพรุน
แม่ก็พูด คอยวาดง่ายไม่นาน
แมงกะพรุน
แมงกะพรุนต้องเอาสีม่วง แล้วสีนี่
ฉันเอาแมงกะพรุนสีฟ้า
มันเหมือนเอเลี่ยนอะ
อะไรของนายเหรอเฮ้ยโคตรสวยเลย ดูของฉันสินอยคนไม่สวยอ่ะ
โอ้โหสวย
พี่พี่ซูเปอร์ซูเปอร์พี่
โคตรไม่สวย แม่งกระพุนของฉันโคตรทุเรศ
แมงกะพรุนนายเหรอ
ลง detail
ลง detail ของนาย
ไม่แน่ใจว่ามันคือ detail อะ
ใช่ แน่ใจว่ามันคือ detail ของนาย นั่นเกี่ยวอะไรวะ
มันเหมือนเอเลี่ยนมากขึ้น มันก็พุนจ้ามันเหมือนเอเลี่ยน
นายมันก็คุณฉันก็เหมือนเอเลี่ยนดูนี่สิ
<laughs> ดูว่าปลาหมึก โจทย์เขาให้วาดกระพุนนายโจทย์เขาให้วาดแมงกะพรุนไม่ใช่เหรอ
แต่ว่าปลามึงก็ไม่เหมือนอะไรวะ
โคตรทุเรศเลย นายดูปลาหมึกฉันดีเอ้ยนายดูแมงกะพรุนฉันดี
สาบานนะว่าเป็นแมงกะพรุน เฮ้ยโคตรไม่สวยเลยอ่ะ
นายดูแมงกะพรุนฉันดี
นาย
ตรงดีเทลเป็นเงา
เงาอะไร
ปึ๊บ เออว่าเสร็จแล้วเออ
อ่ะสวยอ่ะ โอ้
ไงวะ
ให้สอง
ฉันให้3
ทำไมอ่ะ
ก็สวยดีนี่ เหมือนฉันนี่
เหมือนปลาหมึกย่างอ่ะ
เออได้กินดิ
โอ้ยเท่เอาไปเลย4 ดาว
5 ดาว
5 ดาวโคตรเท่เลย เลยใช่ไหม
แล้วคนเนี้ย ยูทูบเบอร์บอกว่า ก็เคยเจอยูทูบเบอร์แล้ว
เออ ให้3
5
เออ5สวย เมื่อไหร่จะเจอของฉันเนี่ย แอบเจอของตัวเองเลย
ของฉัน
เอ้ยของนาย
ของฉัน
เอาไป5 ดาวเลยเหมือนอมองอัดน่ารักดี
มีเงา
นะ น่ารัก น่ารักมาก เมื่อไหร่จะเจอของฉันเนี่ย เดี๋ยวของฉัน
อุ้ยสุดเอ๊ะ อ๋อฉันนึกว่าของคนอื่น ของนายสวยด้วย
แต่มันติดอยู่ตรงเนี้ย
มันคืออะไร
มันติด
ดึงดึง
อะไรวะเนี่ย
ดึงดึงดูให้สูง
ดึงดึง ดึงดึงเอาของเนี่ย ผู้ชนะก็คือ
ก็คือ
แล้วทำไมของยังไม่ติดอันดับ ฉันเกือบต่ำสุดเลยนี่หว่า
ที่ดีนายที่5
ไม่
ที่3โอ้เย่
โอ้น้อยใจ
นายไปเล่นกินกัน
ฉันไม่ ฉันอยากอัพเฉยๆอ่ะฉันขายหน้าตัวเองอ่ะ จากได้ที่2ปีนี้ได้ที่5แล้วอ่ะมันกากมาก ด่าอะไร
นายบอกว่า
อันดับเกือบต่ำสุด
เต่า
เต่า เดว
ด้วย
ฉันว่า
ฉันวาดอาจารย์อีเกก็ดูอีเกว ฉันว่าน่าจะมีคนพูดจริงไปแบบนี้ฉันน่าจะวาดเต่าออกมา
นายวาดฮูเกร ฉันก็ไม่ได้วาดฮูเกรเหมือนกัน ทำไมจะไม่เหมือนเต่าวะ มันเต่า พอมาก็จะต้องกลายเป็นเต่าอยู่ดี
เต่ามีหางไหมเพื่อน
ทำไมอ่ะ
เต่ามีหางไหมฉันถาม
ไม่ต้อง
นึกว่ายีราฟ
หรือว่ากระดอง ฉันจะวาดเก็บดีเทล
มาโคตรทุเรศนายดูดินายดูเต่าฉัน
ต่อเป็นทุเรศกว่า
นายดูเต่าฉันดิฉันวาดเสร็จแล้วด้วย นี่วาดความโปร่งใส นี่ฉันวาดความโปร่งใส เออแบบนี้ทุกคน มาดูครับตอนนี้ผมกำลังวาดเต่าที่แบบทุเรศที่สุดในโลกครับ
ฉันเนี่ยทุเรศกว่านายอ่ะ
นี่เหรอยาก ก้อนเมฆก้อนเมฆที่ฉันโคตรทุเรศ โอเคนายดูดินายดูของฉัน นายดูของฉันดิ
ของฉันทุเรศกว่านายอีก
ใช่โคตรทุเรศนายดูของฉันดิ นี่ดูของฉัน
โอ้วาดไม่เสร็จ เดี๋ยวจะวาดอีกาต่อ
เต่าใครวะเนี่ยศูนย์
ฮะ
หนึ่ง หนึ่งมัน
ไม่ใช่ศูนย์
เหมือนเอเลี่ยน มันเหมือนเอเลี่ยนยื่นคอมาจากไข่ไดโนเสาร์อ่ะ เฮ้ยของฉัน
โอ้
ของฉัน
สวยมากเลย ที่ทุเรศ ไม่อยากเชื่อเลยว่าของฉันมันจะ
ของฉันทุเรศกว่า
นายทำไม ของน
นายอย่าซึ้งใจนะนายได้ที่ หรือว่าไม่ติดอันดับอะนายอย่าซึ้งใจนายไปเล่นเจ็ตสกีกับฉัน
ให้3
จิเอะคืออะไร มันอ่านว่าอะไร ฮะ
จ้าเอ๋จ้าเอ๋ ของฉัน
ของเธอของนายเหรอ
ใช่ของฉัน
เตรียมให้ห้า ห้า
นายดูยังไงก็เหมือนเต่าอะไม่เหมือนเต่าผู้ชนะก็คือ นายติดอันดับอีกอะ
แต่เอเลี่ยนของฉันทำไมมันต้องเป็นเต่าเอเลี่ยนของฉันนายไปเล่นเจ็ตสกีกับฉันไหม
โอ้ ยมา
นายไปเล่นเจ็ตสกีกับฉัน
ฉันดูขี้โหลสุดเลย
นายอย่าซึ้งใจเลยนายไปเล่นเจ็ตสกีกับฉันเร็ว
ฝีมือตกอะหลังจากไม่ได้วาดภาพมา3 ปี
แววแวว
พูดจริงนะฉันไม่ได้วาดภาพมา3 ปีแล้วตั้งแต่ปี2020
นายลูกตาหิมะมันทะลุได้อะ
ทำไมฉันฝีมือตกอีกแล้ว นายได้
วาดความเร็ว
อีกแล้ว
ขนขาโอ้โห ขนขา
ขนขาไม่อยากนึกสภาพเลย
โอ้โหจะต้องวาดขาก่อนเหรอ
คนดูครับตอนนี้เกิดอะไรขึ้นเนี่ย
roblox เถื่อนเลย
มันเหมือนเท้าอ่ะเหมือนตัวอีโน
ของฉัน
ขนหน้าแข้ง ขนฮะ เนี่ยว่าอะไรนะเขาบอกให้วาดขนตาไม่ใช่เหรอ
จริง
โคตรทุเรศ ฉันเป็นคนวาด
ขนตา
ผมเป็นคนวาดตาไม่สวยฮะ แต่จะพยายามแล้วกัน
โอ้โห ไม่สวย
ของนายสวยกว่าฉัน พูดจริงนะของนายสวยกว่าฉันแล้วเวลามันจะเหลือ1 นาทีแล้วเนี่ยหลังจากเหลือ3 นาที
ใจว่า
แต่ละตายของนายอ่ะ
ใช่
ฉันอยากวาดหน้าให้เขาด้วยอ่ะ ฉันวาดหน้าให้เขาได้ไหม
ก็ทุเรศอ่ะ
ฉันอยากวาดหน้าให้เขาอ่ะ
ใช่ เลยวาดเลย ไม่ขอบตาดำ หลังจากที่ไม่ได้นอนมานาน
ฉันอยาก
ไม่สวย
เออว่ะไม่สวยของฉันเนี่ย ตาฝรั่ง
ฉันว่าฉันทนไม่ไหวกับผลงานตัวเองว่ะ
ฉันก็ทนไม่ไหวกับผลงานตัวเองอีกแล้ว
ฉันทนไม่ไหวเพื่อนคน มันทนไม่ไหว ทนไม่ไหวแล้วโว้ย
อุ้ยฉันรู้ละว่าต้องทำไง
ยืนยัน
ฉันว่า
ทุกคนครับดูอะไรเนี่ย
อ๋อ
ไม่ไหว ไม่ไหวดูรีดคืน
ฉันก็ไม่ไหวกับผลงานตัวเองเหมือนกัน
ฉันก็ไม่ไหว
ฮะนายของฉันสวยไหมเนี่ยไม่เห็นสวยเลย
สวยดิ
ยังไงวะขี้ตาเล็กขนาดนี้
โอ้ยฉันน่าจะได้ที่โหลอ่ะ
ของฉันน่าจะได้ขี้โหลกว่านาย
โอ้
เปิดมาก็ของฉันเลย
เพื่อนกันก็ต้องให้5อยู่แล้ว
ใส่โมงนี่แปลกเลยนะต้องใส่โมง
ขึ้นตาขนตา
คน ฉันให้3อย่างน้อยมันก็สวยกว่าฉัน มีการโหวต50 วิ อะไรวะเนี่ย อุ้ยแต่เอาไปเอามาก็สวยนะให้4ให้4อ่ะนี่เต็มเลย สวยขนาดนี้เอาไป report ดีไหม
ไม่ไหวอ่ะ
โอ้ยนายดูนี่สิ สาวน้อยเอ็กซ์ไซส์แต่ฉันให้สาวเพราะฉันเกลียดสาวฉันไม่อยากมีแฟน นายอยากมีแฟนไหม
ไม่ ฉันก็ไม่อยากมีแฟน
ให้3
ฉันให้0ไม่ได้ระบายสี
เออวะไม่ได้ระบายสี ให้1
เอาอะไรวะเนี่ย
แจนให้4นะ
ฉันว่าฉันน่าจะได้5 คะแนน
ไม่ใช่ฉันไม่ใช่ฉัน
กูติดอันดับได้ไงวะเนี่ย กูติดอันดับได้ไง